ผู้ลังคนเนี่ยไปวัดบ่เศร้ากับบาปบ่เศร้า ฉันเลือกแต่ไปคือคือ หาบกระตาไปคู่มือคู่มือไปใส่หรือไงกับกูข้ามวัดมิตรเจ้าหรือบอกข้ามมิตรกูหรอกข้าม ถ้ากูบ่ไปพระมันจะได้สแตกเพราะว่า บาปซ้ำ <laughs> อีหลีเด้บางเทื่อบาปแต่ใส่บาทพุ่น หอบก็เข้าบอกไงคือคือ มาเด้อสูใส่บาท มาเด้อเบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่กูมักทาน ถือกองเข่าใหญ่ห้องใส่หมูคือคือมาเด้อมาทาน ย่างไว้ในห้านั่นเพราะว่า มันดังเฮี้ยงกัน มาเด้อมาทานน้ำการไว้ใส่บาท บักได้น้อยบักนึงย่างผ่านหน้าไปบอกพ้องใส่ในขดพ่อคนเมงบ่ใส่บัตรเธอจะชุ่มนี่เพราะ ไปหาว่าผู้อื่นพอดีแล้วบาด <laughs> เออซองไปซองมาบัดนี้ห้องใส่หลานบัดนี้ห้วยพามาแล้วเว้าย่างไว้ในอีนั่น กูบอกว่าผ้าบ้าสามพันมาหกสามห้ามึงเอ้ยพระพระ ปัดไปปล่อยพระพุทธบาท ห้องใส่หลานฝากทางบักต้นบักต้น อีหยังนะแม่เบิ่งโทรทัศน์อยู่หันละปิดก่อน หลานกับกรดอีหยังนะแม่เอาปลาทูมาแน่พามาหกโตดัน เอาปลาทูมาอีกสามโมง บาปแต่เด็ก